ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
รายการนี้ขอเสนอ พระพลังแผ่นดิน ที่ในหลวงรัชกาลที่สิบ พระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สำนักพระราชวัง จัดพิธีพระราชทาน พระพลังแผ่นดิน ให้แก่ปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้แทนส่วนราชการ และหน่วยงานต่างๆ เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารบัญชาการ หน่วยราชการในพระองค์ เก้าร้อยสี่ พระที่นั่งอัมพรสถาน เพื่อเชิญไปจัดพิธีรับพระราชทาน พระพลังแผ่นดิน ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้เข้ารับพระราชทานพระพลังแผ่นดิน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง องค์ สำหรับพระพลังแผ่นดินนี้ มีลักษณะเป็นพระเนื้อผงทรงสามเหลี่ยม มีรูปแบบพุทธศิลป์ ด้านหน้าเป็นพระศรีสักยสิงห์ หรือพระศรีอริยเมตไตรเข้าสู่ยุคกึ่งพุทธกาล มีนาคพันพระอุระ หมายถึงทรงโปรดทั้งสามภพ ไตรภูมิ เลขเก้าหมายถึง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เลขสิบหมายถึง พระทศพลญาณ พญาครุฑ หมายถึง ครุฑที่ดูแลชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทรงตบะบารมีอำนาจ ทำให้เกิดความสงบร่มเย็น เป็นสัญลักษณ์แห่งแผ่นดิน รูปจักรหมายถึง จัดสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์จักรี การจัดสร้างมีวัตถุประสงค์เพื่อทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับทรงพระราชทานแก่ข้าราชการทหารและตำรวจ ที่ทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน ข้าราชบริพารในพระองค์ ในการจัดสร้างพระพลังแผ่นดินนี้ ได้รวบรวมมวลสารสำคัญได้แก่ ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงพุทธคุณ จากพระเถราจารย์ เถ้าธูปจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด น้ำจากแม่น้ำคงคา และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วราชอาณาจักร ใบโพธิ์หายโพธิบัลลังก์จำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใบ แร่ธาตุต่างๆและว่านศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งร้อยแปด ชนิด เศษพระเบญจภาคีที่แตกหัก ดินจากใต้ต้นโพธิ์ เจ็ดสิบเจ็ด ทั่วราชอาณาจักร พุทธคุณนั้น ปกปักรักษาคุ้มครอง ร่มเย็นเป็นสุข เมตตามหานิยม ป้องกันคุณไสย และคงกระพันชาตรี
พระสมเด็จจิตรลดา รัชกาลที่เก้า ทรงสร้างด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เพื่อพระราชทานแก่ทหารข้าราชการตำรวจและพลเรือน ในช่วงระหว่างพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย องค์ และพระราชทานด้วยพระหัตถ์พระองค์เอง โดยมีพระราชดำรัสแก่ผู้รับพระราชทานว่า ให้ปิดทองที่หลังองค์พระปฏิมาแล้วเอาไว้บูชาตลอดไป ให้ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ดังเช่นในเนื้อเพลงพระราชนิพนธ์ ความฝันอันสูงสุด พระกำลังแผ่นดิน เป็นพระเนื้อผงทรงสามเหลี่ยม เครื่องปางสมาธิ ศิลปะรัตนโกสินทร์ องค์พระประทับนั่งขัดสมาธิราบ ประทับนั่งเหนือบัลลังก์ดอกบัว ประกอบไปด้วย กลีบบัวบานทั้งเก้ากลีบ และเกสรดอกบัวเก้าจุด อยู่ในกรอบสามเหลี่ยม หน้าจั่ว ขอบองค์พระด้านหน้าทั้งสามด้านเฉียงป้าน ออกสู่ด้านหลังเล็กน้อย มีสองขนาดพิมพ์คือ พิมพ์เล็ก และพิมพ์ใหญ่ มีหลายสีตามมวลสารที่ใช้ผลิตในแต่ละครั้ง แตกต่างกัน ได้แก่สีน้ำตาล และสีน้ำตาลอมเหลือง สีน้ำตาลอมแดงคล้ายเทียน สีดำอมแดง หรือสีดำอมเขียว มีทั้งสีเข้มและอ่อน มีรูปแบบพุทธศิลป์ด้านหน้าเป็นพระศรีศากยสิงห์ หรือพระศรีอริยเมตไตรเข้าสู่ยุคกึ่งพุทธกาล มีหน้าพันพระอุระหมายถึงทรงโปรดทั้งสามภพ ไตรภูมิ ด้านหลังเลขเก้าหมายถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรนาถบพิตรเลขสิบหมายถึง พระทศพลญาณ พญาครุฑหมายถึง ครุฑที่ดูแลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทรงตปะบารมีอำนาจทำให้เกิดความสงบร่มเย็น เป็นสัญลักษณ์แห่งแผ่นดิน รูปจักรหมายถึง จัดสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์จักรี มวลสารจัดสร้างผงอิทธิเจ ผงมหาราชผงพุทธคุณจากพระเถราจารย์ เท่าทูปจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด น้ำจากแม่น้ำคงคา และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วราชอาณาจักร ใบโพธิ์บัลลังก์จำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใบ และท่าต่างๆและว่านศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งร้อยแปด ชนิด ส่วนของพระเบญจภาคีที่แตกหัก ดินจากใต้ต้นโพธิ์ เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วราชอาณาจักร พุทธคุณปกป้องรักษาคุ้มครอง ร่มเย็นเป็นสุข เมตตามหานิยม ป้องกันคุณไสยและคงกระพันชาตรี โดยเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม หกสิบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นองค์ประธานจุดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระเถราจารย์จำนวน สิบ รูป นั่งปลกอธิษฐานจิตเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ